เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิดีโอ
อืม
อัดวิดีโอ อัดวิดีโอ
โอ้ยเหี้ยอยู่ข้างหลังกูอ่ะ เฮ้ย ถ่ายรูปอยู่ฝนถ่ายรูปอยู่ฝน เดี๋ยวย้วนมึงนี่จะ ยังไม่หยุดตามอีกยังอีก ยังไม่หยุดตามอีกยังอีกหนึ่งว่าสอง น่าไงเข้าเข้าเข้าดาบเลย
ดึงมันลงน้ำเลย อีสาน นั่งแล้ว
จะเล่นน้ำ ว่าเราไม่พอ ว่าเรายังหนี
เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูมากูดูมึง
ไปกลางวันด้วยนะ ไหวไหมเพลงเนี้ย
เอ้ยไม่ดูน้ำตก
คนดำๆ
อย่าเพิ่งเฮ้ย ช่วยอุ้มขาลง เฮ้ยตังตังไอ้เหี้ยตัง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 เฮ้ยเพิ่งเอาตังเอาตังก่อนเลย
เดี๋ยวถอดเดี๋ยวถอดเสื้อให้
เออไม่ต้องรอเรื่องไม่เอา ไม่
อ๋อตังออกหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เสื้อ เสื้อเสื้อเดี๋ยวเปียก
ถอด
เออ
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 เอาถอดเกง ตังออกยัง
ไม่ยอม
เดี๋ยวไปก่อน
ไปก่อนแล้ว
ได้สัตว์จนได้ โอ้ตายแล้ว
โดดไปเลยมัน เฮ้ยทีแรกมีโดดไปกูเกียร์มาฝั่งนี้
เฮ้ยมึงได้ไปถอดเสื้อก่อน
เดี๋ยวไม่เปียกเว้ย
พี่เอ็มมาแล้วพี่เอ็มใหญ่อ่ะ
นี่มัน มึงมาเลยหนักว่ามันลง
เปียกก็ดิโอ้ โอ้ โอ้
เฮ้ยเขายอมมาดี
อาชื่อแล้วชวนอ่ะ
เปียกเข้า โอ้ย งูกระโดดลงมาอีก เรียก เฮ้ยมึงยังไหวเหรอ โอ้ย
ไอ้ตรงนู้นมันมีไม่ใช่อ่ะ ข้างล่างอ่ะ
ยกก่อนจะเดินไปไหน เฮ้ยไม่เดินไปล้างปาก คนอื่นเขากินเขาไม่คาปาก
เฮ้ยข้าไปข้อมันถึงข้าเข้า
เข้า แน่สมัวหัวเอี้ยงแตกเนาะ
ทีนี้จิตใจเลยเหี้ยไม่อยากลงไอ้ไม่อยากขึ้นแล้ว
เอายกสิครับ คนอื่นเขารออยู่
มันจะทันหน้าแล้วดิ
โอ้ยเลยวะ
เฮ้ยมันเตะทำไม ไปทางนี้ด้วย
ขาวอ่ะ
ต้อง
เฮ้ยมันไม่เปียกเลย
โอ๊ย
เฮ้ยมันไม่เปียกอ่ะ นี่มันเป็นไข้อยู่
มันไม่ใช่
เฮ้ยเฮียเมื่อคืนให้กูไปวิ่งหาซื้อยาให้มันกิน
ลงทีไม่อยากขึ้นอ่ะเหมือนกูอ่ะ
แม่กูเองแยกไว้ใส่กินกันเนี่ย
ดูไปดูหมูอุ้ม ได้เลือดตลอดเลยเล่นน้ำไปเลย
อุ้มไหวด้วยเมื่อกี้ น้ำหนักเบา
นั่นน่ะ
หาเนี่ยงมหาเนี่ยมึง
มึงเสียเรื่องสองนี่ เฮ้ยรอบใครยังไม่ได้ยกวะ
ในน้ำมันถึงในน้ำนี่นะ
เอ็ม
เฮ้ยเอ็มไม่กินเอ็มไม่กิน
ขับรถ
มันไม่ขับรถมันไม่กินเหล้าแล้วมันกินเลย
ไปกินเบียร์
ในน้ำ
เฮ้ย
ตัวจมูก
มึงยกหมูได้ไงอ่ะ
แม่งลื่น
ของเล่นอ่ะแต่ไม่ได้เอาชุดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่สบาย
เฮ้ยเฮ้ยถ่ายรูป
ไม่สบายแล้วมันไม่สบายแล้วอ่ะ
ทำอะไรกันอ่ะ
ลงน้ำแล้วไม่อยากขึ้นเลยนี่
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร
เฮ้ย
คนมันเยอะนะเว้ย
พี่พี่พี่เอลว่ายน้ำเหมือนหมาเลย
เว้ยเฮ้ยยังอีกยังยังยัง
เฮ้ยมึงอย่ามา
เฮ้ย
ไอ้เอ็ม
ดูดู
แหวนเกงกูเปิด
ก็
นนท์อย่าลืมนะไอ้สัตว์
แหวนมึง
คนละแผ่นคนละแผ่น
ตายเว้ยกู
กูทำแบบที่วาดเลย
ร้อนแล้วว่ะกีฬายกร้อน
นอนมึงลุกดิ เฮ้ย ออกเดี๋ยวไปข้างออก
เฮ้ยเฮ้ยกระโดดพร้อมกันดีกว่าว่ะ
เออเฮียเดี๋ยวผมไป
เฮ้ยแล้วถ่ายรูปนะ
เออ
เออที่เขาท่า
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำกินขาเลยนะ
เขาท่ากันเรือ ไอ้ยาวไอ้ โอ้จับมือของคู่ กูไม่กล้ากูเสียตั้งแต่กูโดนหน้า โอ้ ไปได้เฮีย
ใส่เสื้อ
เฮ้ยไปดูกันมาเฟิร์น ปะ
มันจิ้มมันจิ้ม จะเรือมีเยอะมันมีเยอะ
อ้วนถือนี่ดิถือถือดีๆจับแน่นๆโทรศัพท์
ลื่นนะตรงนี้ลื่นนะร้องนะ
จับแน่นๆเดี๋ยวจับมือแน่นๆจับไม่ลงก่อนให้เปิด ค่อยๆไปมึงไงจับกูลงสองขา มึงถือโทรศัพท์ให้มันเต็มเต็มมือหน่อย ฉันจับสิ มีน้ำเหรอ แบบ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 จะไปดูข้างล่างว่ะ โอ้ยอ้วนนั่งสวยว่ะเนี่ย เออ ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายผมหน่อย
<laughs>
ถ่ายอะไรวะ
อ่าแอปที่ว่ากูจะกูขี้เกียจบันทึกแล้วเฟิร์น